ลูกค้า Raptor ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ จะขับรถรอบโลกก็ทำได้ สนามที่อยู่ด้านขวาผมตรงนี้เนี่ย ผมเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรก ผมมองสนามเสร็จ ผมคิดว่านี่ไม่ใช่เมืองไทย เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยไหมครับ
สถานีแรกคือการสถานีลงเนินชันนะครับ ความชัน 40 องศานะครับ โดยเราจะเห็นขีดความสามารถของระบบ Hill Descent Control นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมรถให้ลงทางลาดชันที่มีความลาดชันและลื่นสูงมากเนี่ย โดยรักษาเสถียรภาพของตัวรถให้ลงได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนสถานีต่อไปนะครับใช้ Baja Mode นะครับในโหมดขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเพื่อดูเสถียรภาพของตัวรถนะครับ การทำงานของ Fox Shock นะครับรวมถึง Baja Mode เนี่ยที่จะยอมปลดปล่อยกำลังของเครื่องยนต์มากเป็นพิเศษ รวมถึงให้รถมีอาการลื่นไถลได้เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่นะครับ ส่วนสถานีถัดไปนะครับจะเป็นเนินสลับครับเนี่ยเราจะให้ผู้ขับขี่ได้ใช้ 4x4 Low นะครับแล้วก็ได้ทดลองโหมด Diff Lock นะครับเพื่อดูระยะยุบและระยะยืดของช่วงล่างนะครับรวมถึงการกระจายกำลังของระบบ traction control ในล้อหน้า แล้วก็ขีดความสามารถของ Diff Lock ในล้อหลังนะครับ ถัดมานะครับรถจะวิ่งผ่านเนินเอียง เนินเอียงที่เราเตรียมไว้ให้จะเป็น slope ความชันประมาณ 22 องศานะครับ โดยเราจะได้เห็นฐานล้อที่กว้างของ Raptor เนี่ยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทำให้คนขับรู้สึกมั่นใจ รถไม่เอียงไม่เสียการทรงตัวครับ ถัดมานะครับรถจะวิ่งข้ามสะพานปูนนะครับ แล้วก็จะมีการวนเพื่อลงบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นการจำลองการใช้งานจริง ในขณะที่เราขับเที่ยวป่าต้องมีการข้ามลำห้วย มีการลงร่องลำธารที่เป็นบ่อโคลนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์ในการขับในบ่อโคลนนะครับ เนินไฮไลท์ก็คือเป็นเนินต่อเนื่อง 4 เนินด้วยกันนะครับ โหมดนี้เนี่ยจะให้ผู้ขับขี่ได้ทดลองใช้ Rock Mode นะครับ เพื่อดึงศักยภาพของระบบ Traction Control ของรถออกมาใช้ให้เต็มที่ครับ
ผมเออยู่ในนามทีมของ Ford Raptor บุรพานะครับและเป็นแอดมินร่วมและเป็นที่ปรึกษานะครับ
ผมหนุ่มนะครับ ในนามกลุ่ม Raptor บุรพาและกลุ่ม Owner Club Thailand นะครับ
จุดหลักของงานเราเนี่ยยังมีอีกหลาย ๆ คนในกลุ่มสมาชิกเราเนี่ยฮะ ยังไม่เข้าใจถึงการเรียนรู้กับการใช้รถ Ford Raptor นะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนเจอโคลนเจอทางสลาลอมทางเนินทางชันทางหลุมเนินสลับอะไรต่างๆ เมื่อเราได้คุยกันเสร็จปุ๊บเราก็ได้ไปคุยกับทาง Ford Thailand นะฮะทางพี่วิชิตเขาก็ให้ความสำคัญตรงจุดนี้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนับสนุนในด้านต่างๆ
วันนี้ถือว่าสมาชิกภาพรวมนะครับเท่าที่สอบถามสมาชิกส่วนใหญ่ happy มากและที่ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือ Ford Thailand นะครับที่สร้าง product ดีๆ มาให้พวกเราใช้นะครับ product ดีๆ ที่ทำมาตอบสนองสภาพถนนเมืองไทยอย่างแท้จริง
สภาพถนนต่างๆ ซึ่งเราไม่เคยรู้ก็instructor แนะนำว่าควรจะใช้โหมดนี้โหมดนี้โหมดนี้ ซึ่งในชีวิตประจำวันเราไม่ได้เคยใช้ครับ ถ้าขับ Raptor แล้วไม่อยากจะไปขับอย่างอื่นเลยครับ
หลังจากมาทดสอบเนี่ย ก็รู้สมรรถนะของรถได้มากขึ้น เข้าใจรถมากขึ้น เป็นรถที่ดีครับ ชอบฟีเจอร์ของ Downhill Descent ที่มันช่วยเราในการลงเขาได้ดีมากครับ ใช้ Ranger ในชีวิตประจำวันเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างในไลฟ์สไตล์ของผมเลยครับ เดินทางไกลไปพักผ่อนเข้าโค้งความเร็วได้หมดเลยรถคันนี้มั่นใจครับเรื่องความปลอดภัย
วันนี้ได้ลองการใช้งานโหมดต่างๆ ที่เรามีแต่เราไม่เคยใช้นะครับ พี่ๆแนะนำดีครับ แล้วก็สอนการใช้งานทุกอย่างที่เรารู้แต่เรารู้ไม่หมดครับ วันนี้พี่เขาสอนหมดเลยไม่กักเลยครับ
สถานีแรกเนี่ยครับ เรามองไม่เห็นทางครับเราก็ได้ครูฝึกเขาแนะนำดีก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับ ได้ประสบการณ์เยอะ ประทับใจมากครับ
ปกติเราจะไปเที่ยว เราจะใช้ฟอร์ดตลอด ไปลุยที่ไหนที่ไหนเราก็จะใช้ฟอร์ดสนุกมากค่ะ เป็นการขับรถที่ไม่เคยใช้โหมดของฟอร์ดเลยปกติจะขับออโต้ธรรมดา แล้วเราก็รู้ว่ามันขับมัน แต่เมื่อกี้พอไปลองใช้ที่สนามจริงๆแล้ว โอ้ยสุดยอดจริงๆ ขับง่ายมาก ถ้าคุณอยากขับกระบะที่นั่งสบายเหมือนรถเก๋งคุณเลือก Ford Raptor เลย
ออกรถมานี่จะ 2 ปีแล้วไม่เคยได้ลองอย่างนี้เลยครับ ด่านแรกเลยครับ เป็นด่านที่แบบมองตอนแรกน่ากลัวมาก เหมือนรถจะเอาไม่อยู่ แต่รถ Raptor เอาอยู่ครับ ช่วงล่างสุดยอดครับ แข็งแกร่งมั่นใจครับ ความปลอดภัยที่หนึ่งเลยครับ
หลังจากที่ได้ทดสอบครับก็คือตื่นเต้นตอนลงเนินแรกตื่นเต้นมากเลย ก็ได้รู้ครับว่ารถมันทำได้ ตอนลงมันก็มีระบบช่วยในการขับขี่ช่วยได้เยอะครับผู้ฝึกก็สอนทักษะใช้โหมดใช้การขับขี่ให้ถูกต้องได้ทักษะพิเศษเพิ่มครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้ลองรถ Ranger Raptor ในพื้นออฟโรดนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากมันมากเลยนะครับ คือมาสร้างมาสำหรับขับออฟโรดจริงๆ station ที่ผมเซอร์ไพรส์มากที่สุดก็น่าจะเป็น station แรกนะครับ ที่ลง 40 องศานะครับ คือรถมันลงได้สบายเลยครับ ผมก็ชอบ station สุดท้ายนะครับ ที่ขึ้นแบบขึ้นงานสูงเลยนะครับ สมรรถนะของเครื่องก็มีเยอะเครื่องก็แรงนะครับ ช่วงล่างก็สุดยอดมากครับ
สุดยอดครับ สุดยอดมากครับ
สนุกมากครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่า Raptor สามารถทำได้ถึงขนาดนี้ครับ
ประทับใจครับชอบสมรรถนะช่วงล่างนะครับ
แข่งสมคำโฆษณาเลยครับ เฮ้ย